สำหรับเจมส์ อลิน วี ศิลปินหนุ่มลูกครึ่งไทยสิงคโปร์ที่น่าจับตามองอีกคน ได้ปล่อยเพลงใหม่ชื่อว่าหัวใจเจ้าเอย พูดถึงความรู้สึกของคนที่กลัวจะรักใครเพราะเคยเสียใจจากความรักมาก่อน โดยเพลงนี้นอกจากเนื้อเพลงที่เจ้าตัวได้ร่วมเขียนกับทีมงานแล้ว ยังได้บิลลี่จากวง Tilly Birds มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้อีกด้วย แถมเจ้าตัวยังกระซิบมาว่าเตรียมปล่อยอัลบั้มใหม่เร็วๆนี้ โดยเดี๋ยวเราจะพาคุณไปฟังอลินร้องเพลงสดๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะลินค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงคะล่าสุดเห็นปล่อยเพลงหัวใจเจ้าเอ๋ยใช่ไหมคะออกมา
ใช่ผมเพลงหัวใจเจ้าเอยนะครับ ก็พูดถึงการทะเลาะกับตัวเองของ
อืม
อ่าคนหนึ่งที่พยายามจะห้ามใจไม่ให้ไปชอบไม่ให้ไปรักใคร เพราะว่าเคยผิดหวังกับความรักมาก่อนนะครับ แต่งทำนองกับเนื้อเอ่อเองแล้วก็มีแต่มีมีน้องๆมาสองคนนะครับ
อืม
น้องชาดิวกับน้องภูมิที่มาช่วยเอ่อแต่งเนื้อของเพลงนี้กับผม
ตอนคิดตอนแต่งแรกๆได้แรงบันดาลใจหรืออะไรมาจากไหนคะที่ออกมาเป็นเพลงนี้
เออจริงๆมันน่าจะเป็นความรู้สึกเบื้องลึกของผมมั้งเพราะว่าผมไม่ได้แบบเอ่อตั้งใจว่าจะเล่าเรื่องนี้อ่ะมันแค่ออกมาเองโดยธรรมชาติ คือต้องบอกก่อนว่าเวลาผมผมแต่งเพลงเนี่ยผมจะเหมือนเหมือนปล่อยออกมาเลยครับทำนองกับเนื้อมันจะมาพร้อมกัน
อืม
ค่อนข้างบ่อยโดยที่แบบไม่ได้รู้ตัวว่าว่าเราแบบอยากจะพูดอะไรออกมา
มี plan จะปล่อยอะไรอีกไหมเอ่ย
มีครับมีจริงๆหัวใจเจ้าเอ๋ยก็เป็นหนึ่งเพลงจากอัลบั้ม
อืม
ใหม่ผมครับซึ่งก็ยังไม่มีวันแน่นอนที่จะปล่อยอัลบั้มแต่ว่าปล่อยแน่นอนครับผม
อืม
แต่ว่าระหว่างเอ่อก่อนจะปล่อยอัลบั้มก็จะมีซิงเกิลจากอัลบั้มมา
อืม
ฟังเรื่อย
สักฮุกหนึ่งสักฮุกหนึ่งแล้วกันค่ะ
ๆได้จัดไปครับหัวใจเจ้าเอ๋ยอย่ารักใครก็ยังเคยเสียทรมานเมื่อเขาไม่ต้องการเก็บใจไว้บ้างเธอฉันคงไม่อาจทนความเสียใจได้อีกคนหัวใจเจ้ากรรมฉันพอหรือยังเจ็บและต้องใจ เออใจ
เย้
ก็ฝากด้วยครับทุกคนช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์นะครับช่วยกันขอเพลงนี้ในวิทยุกันได้นะครับผม
ขอบคุณนะคะอลินค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ